การรวมลิงก์โดย LinkTree ในการทำตลาดออนไลน์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเก็บรายชื่อของผู้มุ่งหวัง เพื่อพูดคุยกันต่อไป บนโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณมีลิงก์โปรไฟล์ลิงก์เดียว แต่สามารถนำผู้มุ่งหวังไปยังจุดที่คุณต้องการได้หลายจุด ตัวช่วยในการทำอย่างนี้คือ LinkTree ที่ LinkTree คุณสามารถป้อนชื่อของลิงก์และลิงก์ที่โยงไปสู่เว็บต่างๆ ตามที่คุณต้องการ แต่เราจะโยงลิงก์เหล่านั้นไปที่ใดบ้าง ดักจับรายชื่อ คุณใช้ lead magnet หรือสิ่งที่มีคุณค่า ถ้าผู้มุ่งหวังต้องการสิ่งนั้นก็เอาอีเมลมาเพื่อแลก โดยกรอกอีเมลเพื่อแลกเอาสิ่งเหล่านั้นไป เช่น อีบุ๊ก หรือวิดีโอคอร์ส คือคุยกันยาว เป็นแพลตฟอร์มอื่นที่คุณเอาไว้ใช้สื่อสารกับผู้มุ่งหวังไปนานๆ เช่นช่อง YouTube หรือกลุ่ม Facebook เป็นต้น โน้มน้าวเพื่อขาย ตรงนี้ก็คือที่ที่คุณจะสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้มุ่งหวังได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเสนอสินค้าและบริการตลอดจนปิดการขายได้ในที่สุด ตัวอย่างเช่น กลุ่มไลน์ รายได้รวดเร็ว ตรงนี้ก็คือเซนเพจของสินค้าที่ราคาไม่แพง เป็นลิงก์ที่เมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อ ลูกค้าจ่ายเงินให้บริษัท บริษัทส่งของให้ลูกค้า ส่วนคุณคอยรับส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น นี่เป็นการสร้างกระแสเงินสดให้คุณเองอย่างรวดเร็ว สรุปแนวทาง การวางลิงก์ที่ LinkTree ดักจับรายชื่อ คือคุยกันยาว โน้มน้าวเพื่อขายรายได้รวดเร็ว การใช้งาน LinkTree ที่ TikTok คุณมีบัญชีธุรกิจ จึงสามารถใส่ลิงก์โปรไฟล์ได้ คุณก็เอาลิงก์ของคุณที่ทำจาก LinkTree มาใส่ เมื่อคุณทำคอนเทนต์ที่ TikTok ตอนจบ บอกว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์โปรไฟล์เลยครับ เมื่อมีผู้มุ่งหวังคลิกก็จะเจอ LinkTree ของคุณ ที่นำพาผู้มุ่งหวังไปสู่ที่ต่างๆ หมายถึงเว็บไซต์ต่างๆ ดูตัวอย่าง LinkTree และสมัคร LinkTree จากข้างใต้วิดีโอนี้ เรามาดูภาคปฏิบัติของ การรวมลิงก์ที่ LinkTree กันเลยครับ เริ่มต้นจาก เว็บ แอล ไอ เอ็น เค ที อาร์ ดอท อี อี นะครับ เราก็จะมา สมัคร LinkTree กัน
ยอมรับเถอะ ว่าเราไม่ได้ต่าง
กด Sign up
เราทำให้ เพื่อตัวคุณ ไม่ วีไม่ใช่คนแบบนั้น
สร้าง Account ฟรี ตรงนี้เขาจะให้ เราใส่ Username แล้วก็ใส่ไป
ถ้าเธอไม่อยากให้ความเน่าในของเธอโดนฉีกออก ต่างคนต่าง เก่งยุ่ง กับคุณหรอก
ใส่อีเมล
ไม่กล้าทานกับแฟนค่ะพ่อ เขาก็เลยนั่งที่ เมื่อก่อนลุงของอาจารย์อาจารย์รู้สึกมากๆใช่ไหมคะเลือดออกเต็มเลย
Password ก็ เลือกไปเลยนะ แล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วย ควรที่จะจดไว้นะ กดที่ปุ่มนี้ ก็คือเมื่อสร้าง Account ก็แสดงว่าเห็นด้วยกับข้อกำหนดและเงื่อนไข ที่ก็ สมัครโดยใช้ อีเมล
เขาเรียกอะไร
หรือก็ให้ใส่ชื่อ ไปต่อ ตรงนี้ก็เลือกประเภทนะครับ เลือกประเภทลิงก์ของเรานะ ก็จะเป็นเราก็เลือก ว่า
คงไม่ควรที่ชีวิตที่รักษาคุณ ใน
เอาเป็น Business เลยอ่า
ก็เพราะพี่ชีไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร
ให้เลือกต่ออีกว่าที่เลือกเป็น Business เนี่ยมันเป็น Business อะไรก็ อ่า Marketing and Advertising แล้วก็กดว่าฉัน ไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วก็ไปต่อ ก็ ตรงนี้เขาก็ให้เลือก Plan คือเพื่อนๆจะ สมัครก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นฟรีก็ได้
ติดตามผลงานละครของอาม่าได้ในละครเจ้าสาวจำเลยและภาพยนตร์คนนักเลง รอพบกับละครดีๆสนุกครบรสกับพวกเรานะคะ The Fresh ครับมากกว่าความเป็น
ตอนนี้ก็สมัครแล้วก็ ให้ยืนยัน อีเมล
จะฝากเป็นพ่อในแผนของคุณค่ะ
แล้วก็มาดูที่ LinkTree Verify your email
ของพี่ชยุทธ ผลก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นค่ะคุณพ่อ
Verify email อืม Your account has been verified ก็กด continue ไปต่อ
คุณคะ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นการสร้างลิงก์ ก็คือ
คนที่อยู่กับเราคือต้องเริ่มจากตัวเองก่อน
add new link
คือฝันไม่ใช่พี่ชยุทธ
Title เราก็มาดู ครับ ก็เป็นลิงก์แรกก็จะเป็น ดักจับรายชื่อก็คือ ชื่อลิงก์ก็วิดีโอ คอร์สเจ็ดคิดแปดทำเก้าเชื่อ แล้วก็เราก็เอาลิงก์มาใส่ ก็คือลิงก์นี้นั่นเอง
คนที่ประชา
อ่า ครับ แล้วก็ เพิ่มอีก เพิ่มอีกก็จะเป็น เพิ่มในลำดับต่อไปก็จะเป็น อ่า คือคุยกันยาว เราก็บอกว่าเนี่ย เป็น เป็น YouTube ช่องใน คือช่องในประเทศ เพราะว่าช่องต่างประเทศนี่ก็จะเป็น หมากรุกสากลนะครับ ก็ เลยยังไม่ได้บอกให้ใคร ยังไม่ได้บอกให้ใคร Subscribe แต่ว่าถ้าเป็น ลิงก์ที่จะไปวางไว้ ไอ จี ก็ไม่แน่เป็น ครับ เพิ่มอีก
คุณตาคะฝนหยุดตกแล้วครับ
เอ
อืม คราวนี้จะเพิ่มเป็นกลุ่ม Facebook กลุ่ม Facebook สินค้าไทยไปลาว แล้วก็ เราก็จะมีลิงก์ของ Facebook
ชอนโกรธลูกเขาไหมล่ะ ชอนพ่อบริสุทธิ์มาตลอด ผมอยู่กับชนคนนั้น สุขในรัก ไม่ใช่เป็นชู้
แล้วก็ยังไม่พอก็เพิ่มลิงก์อีกก็กด add new link ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็จะคือ ปุ่มโน้มน้าวเพื่อขาย
เขาคิดว่าลูกคุณเป็นลูกของเขา
ปุ่มไลน์ ปุ่มไลน์ศึกษาแอปมูมอย
คุณชยุทธเป็นคนดี ต่อให้ลูกคุณ ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา เขาก็รักและเป็นลูกของลูกคุณอยู่ดี คุณอย่าคิดมากเลยนะ
แม่ เขียนคิ้วก่อนนะคะ
แล้วก็ยัง
รอแดดนานๆเดี๋ยวจะไม่สบาย
เพิ่มอีกลิงก์เป็นลิงก์สุดท้าย
ขอบคุณมากนะครับลูก
ตรงนี้ก็อยู่ในกลุ่มรายได้รวดเร็วคือ เราก็ใส่ชื่อ ลิงก์ว่า ซื้อหนังสือแปดสิ่ง แล้วเราก็ไปเอาลิงก์มา
โมโม่ ที่มันเป็นอยู่แล้วโมโม่ก็ขอให้เป็นยังไง เขาคิดถึงแต่เรื่องของลูกคุณแล้วก็พอ
เห็นให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอก
เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาดู ที่ลิงก์นี้ของเรานะ นี่คือ นี่คือลิงก์ของเราเราก็เอาไปเก็บไว้ก่อน เราก็มาเช็ค ดูว่าลิงก์ต่างๆเป็นไงนะครับ ตรงนี้ก็ เอ่อ เช็คจาก หลังไปหน้าหรือหน้าไปหลัง คือ จากหน้าสุดมาเนี่ย วิดีโอคอร์ส แปดคิด เจ็ดคิดแปดทำเก้าเชื่อหน้าตาจะเป็นไงก็ ตรงนี้เป็นการดักจับรายชื่อก็จะ ใครคลิกมาตรงนี้แล้วถ้าเขาอยากจะได้ วิดีโอคอร์สเนี่ยเขาก็จะต้อง กรอก ชื่ออีเมลอ่านี่เรามาดูตัวต่อไป YouTube ช่องใน เราก็ กดดู ก็จะมาเจอลิงก์ YouTube นะครับก็ ครับก็ จะ Subscribe อะไรก็ว่าไป
Live Streaming ทาง
โอเค
ต้องจะเงื่อนไขให้
ต่อไป ก็จะเป็นกลุ่ม Facebook ดูซิว่ามาจริงไหม ลิงก์ของเรา
จริงเพราะเปิดมุมมองใหม่ที่สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
อ้าว
เรื่องจริงมา
ครับก็มาแล้วนะ กลุ่มกลุ่ม Facebook สินค้าคุณภาพ ไทยจากแอปมูมอน ไปสปป.ลาวมาแล้ว
ธรรมศาสตร์ไม่พร้อมให้คุณในระดับ
แล้วก็
ทุกอย่าง ดูแล
ต่อไปกลุ่มไลน์ ศึกษาแอปมูมอน
ว่าเขาเข้าใจ
ถ้าผมตรวจดีเอ็นเออีกรอบก็ได้ครับ
คือถ้าเป็นบนมือถือก็จะ
ลูกคุณก็ต้องเป็นลูก
เข้าไปยังที่กลุ่มไลน์เลยนะตอนนี้อันนี้เล่นจากโน้ตบุ๊กนะ
ความรู้สึกของคน
มันก็ยังไม่ไปแต่ว่าท่านลองกดจากมือถือดูแล้ว แล้วต่อจากนั้นก็คือ ซื้อหนังสือแปดสิ่งดูที่ว่าหน้าตาเป็นไง
ไม่ใช่การ
ครับนี่ก็คือเซนเพจของหนังสือ แปดสิ่งที่ คนเก่งมากๆมีร่วมกันนะครับคือ
คือพูด
อันนี้ก็ ถ้าท่าน
เธอเลยต้องมาเก็บของแทนหนู ถึงน้องสาวเธอจะไม่มาเก็บฉันโลโก้ของคุณ
โดยการ สั่งซื้อโดยการกดที่ตะกร้า มุมซ้ายมือนี่ครับ
ก็เป็นหลานของคุณเฉลยอยู่ดี เพราะความ
และนี่ก็คือ ทั้งหมดของการย่อลิงก์
ฉันไม่อยากพูดทำร้ายจิตใจคุณไปมากกว่านี้
แล้วก็เอาลิงก์นี้เก็บเอาไว้ที่ หน้าโปรไฟล์ โซเชียลเน็ตเวิร์กของท่าน ผู้มุ่งหวังจะได้ ติดต่อกับท่านได้ตามช่องทางต่างๆที่ท่านได้ กำหนดไว้ครับ สำหรับลิงก์ของ แอล ไอ เอ็น เค ที อาร์ ดอท อี อี ก็จะ อยู่ที่ ข้างใต้วิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เกิดเรื่องขนาดนี้เพราะคุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรแล้วก็คงอยู่บ้านนี้ต่อไปใช่ไหม